เดี๋ยวเกิดกระซิบถามพี่มาเอาดอได้ใช่ไหมเขาบอกคนญี่ปุ่นต้องกินอาหารให้ได้ยินเสียงดัง มันเป็นเมนูพิสดารเรียกว่าเป็นเปิดพิสดารเพราะว่าพิธีกรของเราเนี่ยเป็นปอบคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะตายเลยค่ะตายเลยค่ะ และในวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ไหนคะ Welcome to พัทยา ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าแล้ววันนี้นะคะเราจะไปพัทยากันค่ะและในตอนนี้เราถึงแล้วพัทยาแต่ยังไม่เห็นเลยไม่เห็นพิธีกรร่วมของเราเลยอยู่ตรงไหน ไม่มีงั้นมาตามมาเถอะ พัทยาอะไรวะไม่เห็นมีคนเลยอะ และใครวะน่ะนั่งหน้าเหี้ยๆอยู่ตรงนั้นอะ เอ้าแล้วมึงมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
กูมารอมึงนานแล้วค่ะ
และกูไปยืนรอมึงตรงนู้นนู่นต้นมะพร้าวต้นที่18
ต้นที่ 18ก็หรอ
โอ้ ใช่แล้วยังไงอันนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะแนะนำเป็นกิจลักษณะก่อนอันนี้จะเป็นพิธีกรร่วมเพราะว่าเนื่องจาก EP ที่แล้วเนี่ยพิธีกร คนแซบต้องพูดว่าพิธีกรคนแซบของเรา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
กูมาเป็นร่วมกูขอไม่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนั้นนะ
โอเคไม่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ
โอเค
คือคนที่แล้วเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะว่ากระดูกแตกเพราะว่าไปหาปลาจนกระดูกแตกแล้วก็เลยต้องเอาคู่ฮาของอะไรคนหนึ่งมา
หาไหม
ไม่ฮา
แล้วหน้ากูไม่หาหรอ
หน้าอาจจะฮา แต่ในเนื้อหารายการไม่ฮานั่งขำแห้งเพื่อนนั่งขำอย่างเงี้ย เฮ้
เล่นอะไรก่อนปั๊บ
เฮ้ และในวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่พัทยา
กูอ่านอะไรมันเป็นแพโลมาแล้วพัทยามันมีแพเหรอ ฮะ
พัทยาน้อยที่อุบล
สรุปรายการจกตาอีกแล้ว
ใช่
อ่ะนั้นเปิดรายการใหม่สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนกับรายการจกตา
อะไร
ไม่ใช่คู่ฮาแล้ว เป็นรายการจกตาเข้าใจปะ
มึงไม่นัดเด้
เป็นรายการจกตาเอาใหม่อ่ะคัด
อ อ๋อ รายการจกตาอะไร
อ่ะเดี๋ยวคัดนะ
ชื่อรายการอะไรเอาใหม่ก่อน
รายการจกตาจกตาพาทัวร์
รายการ จกตาพาทัวร์
จกตาพาทัวร์โอเค
โอเค
คัดปึ๊ก5 4 3 2 1สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนกับรายการจกตา
จกตา
พาทัวร์
พาทัวร์
และใน EP นี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะแต่ว่าโดนจกตามาตาโบนี่จกตาเดี๋ยวจกตา
พัทยาหน่อย สาบานว่าไม่รู้
ตาโบนะคะ
สาบานว่าไม่รู้
สาบานว่าไม่รู้สาธุโอเคงั้นตามพวกเราไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิดรายการแล้วเหรอ
ยังให้ตามมาไป ต้องวิ่งด้วย
ไหม
อันนี้ก็จะเป็นนะคะซิงล้างมือนะคะที่ราคาแพงมากๆเพราะว่าหาที่ไหนไม่ได้
30 ล้าน
บ้านใครมีอ่ะดูดิ
30 ล้าน
ซิงล้างมือลอยน้ำนี่ดอกราคา30 ล้าน
อันนั้นคืออะไร
อะไรวะ ซากอะไรวะ
อันนี้คือซากอะไร
อันนี้เราเหมือนรายการแบบว่า
บ้านผีสิงปะเนี่ย
อ่ะเราเปิดรายการใหม่สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านผีสิง
แล้วก็สู่รายการ บ้านผีสิงเอาใหม่
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะคน
วันนี้เรา
ขอตอน สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านผีสิง
วัน
พอได้แล้วอีเหี้ยคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะตายเลยค่ะตอนนี้นะคะเราเขินมากเลยฝั่งซ้ายก็คนเยอะฝั่งขวาก็คนเยอะคนเยอะมากมากนะคะตอนนี้ อ่ะส่วนใหญ่ปกติเนี่ยผู้บ่าวอ่ะผู้ชายอ่ะเนาะแล้วก็ผู้ชายเนาะว่าผู้ชายจะมาวันไหนเยอะที่สุด
วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
อ๋อและหนูเคยได้บ้างไหมตรงจาก
ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีว่า
อุ้ยก็มีบ้างก็แสดงว่าถ้าพี่ออนเสาร์อาทิตย์พี่ก็มีโอกาสได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแถวๆนี้ใช่ปะแถวๆเขาเรียกว่าภาคอีสานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วปกติที่นี่ปิดเปิดกี่โมง
ปกติที่นี่ครัวปิด6 โมงค่ะ แต่ว่าแพก็ให้ลูกค้านั่งได้เรื่อย
เที่ยงคืนก็ได้ใช่ไหม
อ๋อ
ๆใช่ค่ะ
พูดจริงเหรอ
โอ้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเกิดกระซิบถามพี่มาเอาดอได้ใช่ไหม
วิ
ยังไง
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
และกระซิบถามและหนูเคยเอาดอที่นี่ไหม
ไม่ค่ะ
เอาดีๆ
ไม่เลย
แล้วทำไมทำนิ้วอย่างนี้อยู่ทำนิ้วอะไรอยู่ข้างหลัง อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอให้ฝากแนะนำแพของตัวเองก่อน
ฝากด้วยนะคะแพโลมาซีฟู้ดค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่อำเภอสิรินธรค่ะ
อ้าวแล้วไหนบอกอยู่ที่พัทยา
อ๋อ พัทยาน้อยเป็นชื่อค่ะ
อ๋อ
สิรินธรเป็นอำเภอ
พี่คิดว่าอยู่ที่พัทยามาโดยตลอดอยู่ที่อำเภอสิรินธรนะคะเขื่อนสิรินธรปะ
ใช่ค่ะ
จังหวัด
เอาจะ
จังหวัดอุบลค่ะอุบลราชธานี
นั่นขอเป็นความขวัญดีกว่าเป็นสาวอุบลอ่ะเป็น feel เหมือนประกวดนางงามความขวัญต้องมาก่อนอ่ะ
อุบลเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์
และ
ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบลค่ะ
ปรบมือ และน้องชื่ออะไรเดี๋ยวถามก่อนลืม
ชื่อเอิร์ธค่ะ
ชื่อเอิร์ธ
ชื่อเอิร์ธและคำขวัญอีกหนึ่งอย่างคือใครไม่ได้กินน้องเอิร์ธถือว่าไม่ถึงอุบลราชธานีเดี๋ยวเราจะขึ้น contact น้องเอิร์ธไว้ให้ตรงนี้นะคะแต่ว่าไม่สามารถนัด outdoor ได้นะคะโอ้ยหรือว่าได้
ไม่นอกจากเราจะโปรโมทที่นี่ด้วยเราลองโปรโมทน้องด้วยนะคะน้องโสดไม่โสด
หรือว่านัดได้
นัดได้
นัดได้ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ และนี่ก็คืออาหารที่เราจะกินกันในวันนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นเมนู
Recommend เอ้ยไม่
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเมนู standard ที่แบบว่าเวลาใครไปเที่ยวทะเลหรือว่ามาอย่างเงี้ย มาอย่างพวกเราอย่างเงี้ยเป็นแพอะไรเงี้ยที่จะต้องสั่งเนาะก็คือเมนูแรกคือ
ส้มตำ
ตำอะไร
ตำป่า
เดี๋ยวเริ่มก่อนเลยละกัน โอ้ยแสบผู้ดากแน่ หืม หืม หืม
ได้อยู่อร่อย เค็ม เค็ม
เผ็ดมาก เฮ้ย
อันนี้จะเป็นเอ็นไก่ทอดค่ะ
เอ็นไก่ทอดเนาะ นี่เหนียวกรอบปะ
เหนียว
เนี่ย เขาบอกคนญี่ปุ่นต้องกินอาหารให้ได้ยินเสียงดัง อันนี้นะคะจะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะซึ่งพิธีกรรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเขาเลยคอมเมนต์มาเพราะเขาเนี่ยเป็นสายปลาร้าเพราะว่าหน้าเขาเหมือนปลาร้านะคะ
อันนี้ตำ หน้ามึงไม่เหมือนเลยเหรอเจ๊เก้
และ หน้าก็เหมือนนางฟ้า ถ้าร้านไหนทำไม่อร่อยนี่ถือว่าไม่ผ่านนะเพราะเป็นเมนูที่แบบว่า ไม่ว่าจริงๆที่แบบว่าอะไร
ไม่ว่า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 ง เมื่อคืนไอ้ซันกินโดนปลาร้าไว้แม่งไม่แดกข้าวต่อเลย
อันนี้อร่อย
ไม่เผ็ด
อันนี้จะออกเผ็ดหน่อยนะคะถ้าสมมติว่าใครไม่กินเผ็ดแต่พวกเราเนี่ยเป็นคนเผ็ดอยู่แล้วเนาะเราก็เลยกินได้แต่ว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดเนี่ยสามารถสั่งเขาได้ว่าไม่ทานเผ็ดไม่กินเผ็ดกับไม่กินเผ็ดอ่าฮะอ่าฮะมึงก็รีบต่อไวจังเนาะหิวเหรออีดอกเป็นปอบสิเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นต้มยำรวมมิตรซึ่งใครๆก็ต้องสั่ง
สั่งให้หน่อย
ไม่น่าตักไม่ถึงติดพุง โอ้โหต้มยำรวมมิตรโอเครวมมิตรก็จะมีลูกชิ้นลูกชิ้นก็ลูกชิ้นนะเอาเดี๋ยวกูตักให้ ก็ชิมลูกชิ้นนี่แหละมุกเรา5 บาท10 บาทนะคะฮาไม่ฮาก็กั้นขำกันไปยิ้มแห้งขำแห้งกันไปนะใครไม่ฮาเดี๋ยวกูตามตบแค่นั้นแหละ
กูหายเจ็บหยุดพูดได้แล้วกูกินไม่ลง
รสชาติต้มยำ ไม่แซ่บเท่าเพื่อนเราไม่แซ่บเท่าพิธีกรเราพิธีกรเก่าเราที่นิ้วหักอีนั่นแซ่บจริงแซ่บจนนิ้วหักรสชาติต้มยำถือว่าดีนะคะถือว่าก็คือต้มยำต้มยำคือแบบต้มยำแล้วก็แบบเครื่องหมาย full stop อะเครื่องหมายอะไร
ต้มยำ ไอ้ขีดขีดแล้วจุดอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะ
ต้มยำอย่างเงี้ย เครื่องหมายเขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรอัตเจรียต้มยำแล้วก็นี่เมนูสำคัญที่เราจะแนะนำมันเปิดฝาไม่ได้นะครับมันเป็นเมนูพิสดารเรียกว่าเป็นเปิดพิสดารเพราะว่าพิธีกรของเราเนี่ยเป็นปอบปอบชอบกินของเปิบปอบกับเปิบมันไปด้วยกันได้เนาะ
อาจจะเจลีเหรอ หรือ เปิดผ้าอบอะไรตำนานอะไรนะ
อ่ะเปิดผ้าอบว่ามันคืออะไรเดี๋ยวคนจะงงนะคะ มันไม่เด้งแผลเปิดได้
ของดีมีครั้งเดียวไงดูบ่อยไม่ได้
ปึ๊บปึ๊บ เจอฝั่งมุกมาเยอะเบื่อแล้ว เดี๋ยวนี้นะคะเราจะเป็นเปิบนะคะเราจะให้ปอบชิมนะคะ
อุ้ยอร่อยไหมเนี่ย อร่อยอันนี้อร่อยมาก
เอเดมา ตากล้องหนวกหูไม่ได้หิวแล้วหนวกหู
กูนึกว่าฝนตก
นึกว่าฝนตก
ขออีกคำ
นี่ลองงี้ล่ะ
ใส่ตะไคร้ด้วย
อร่อย อร่อยจริงๆครั้งแรก
เคยกินปะ เพื่อนบอกเหลือให้กูกินบ้างทีมงาน
โอเคทีมงานบอกว่าเหลือบ้าง
เหลือให้กูกินบ้าง
สั่งเองเนาะสั่งใหม่เนาะ เดี๋ยวขอลองชิมอีกนะอันนี้ติดใจอ่ะ จะออกเค็มๆนัวๆค่ะอีสานแท้ๆเพราะมันอยู่อุบลเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันเลยโอเคเนาะ ข้างๆไง
อุ้ยอีดอก
อะไรเกาะฉันนี่
ลำบากอะไรเนี่ย
กลัวไหมกลัวว่ะ อะไรกูนั่งกลาง
พี่ปองไปนู่นกูไม่ลุกแล้วโอ้โหนั่งหน้า
พี่ปองต้องนั่งหน้าเพราะมันท่วงหลังเกินเนี่ย
ทุกคนยิ้มให้กล้องหน่อยครับผม
เอาแรงหน่อยก็ได้
อุ้ยไม่เอาไม่เอาพี่เอาเบา
เอากลาง
เบาๆนะ พี่ยอดละมุน
ไปแล้ว ไม่สุดใช่ไหมผม
ไม่สุดเลยโอ้โหขับแค่10เอง แค่เมื่อกี้ยังจะตายเลย เมื่อกี้แค่ถามพี่หมดหรือยังครับเปลี่ยนคนได้ไหม
ไปทีละคน
ไม่ให้ตกน้ำหน่อยเหรอ โอ้ย
อย่าแกล้งนะ โอ้ยกล้องไม่เอา
สำหรับความทรงจำในวันนี้ ที่เราทั้งสองคนได้เดินทางมาเที่ยวที่พัทยาน้อย จังหวัดอุบลราชธานี มีทั้งความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกจกตา ความรู้สึกเสียวซ่าน และกลับมาพบกับพวกเราใหม่ได้ในรายการ ทุ่งแสงตะวันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
แจ๊ค
อุ้ยมันลึกอยู่เนาะ แล้วกูจะขึ้นยังไงวะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบรายการของพวกเรา ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เรามาทะเลถือว่า complete mission complete
Come on come on bitch อุ้ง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 
ถึงเฮ้ยแป๊บนึงน่ากลัวถึงว่าคนมันจะน้อยไปหน่อยแต่เราก็ไม่เสียใจเนาะถือว่าเราได้เที่ยวแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะแป๊บนึง
อุ้ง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  พยูนกำลังขึ้นวุ้ม แล้วไม่พ่นน้ำอ่ะ
ท่านใดที่ดูมาถึงตอนนี้ ยังจะใจร้ายอีก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรารายการคูหาพาเที่ยวด้วยนะคะ อย่าใจร้ายนะ